ก็สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาให้ความรู้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแต่ผมจะมาเปิดแลกเปลี่ยนนะครับผมเพื่อการสะสมนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็อย่างหน้าปกคลิปที่ผมทำขึ้นนะครับผม ก็ทุกท่านก็คงได้ดูแล้วนะครับผมถึงได้กดเข้ามาดูคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดนะครับผมว่าผมจะนำเหรียญนี้เพื่อจะแลกเปลี่ยนเพื่อการสะสมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทางบ้านนะครับ ผมอยากจะได้อะไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้บอกไปนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับผมว่าช่องนี้นะครับผมไม่ซื้อและก็ไม่ขายนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมเป็น EP 1นะครับที่จะมาเปิดแลกเปลี่ยนนะครับผมเพื่อการสะสมนะครับ กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกท่านทางบ้านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเผื่อท่านมีตามที่ผมอยากได้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมถ้าสนใจนะครับเหรียญที่ผมจะมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับในคลิปนี้เป็น EP แรกนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมี EP ต่อไปหรือเปล่านะครับถ้ามีผมก็จะได้ทำคลิปขึ้นอีกนะครับผม สลับกับให้ความรู้นะครับผมเรื่อง เหรียญที่มีราคาและไม่มีราคานะครับผมหรือเรื่องอื่นๆนะครับเหรียญที่ผมจะนำมาเพื่อแลกเปลี่ยนในการสะสมนะครับผม เป็นเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับผมปีพ.ศ. 2529นะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2529นะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากนะครับผมติดอันดับหนึ่งนะครับของเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9ขนาดเล็กนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมจะนำมาแลกเปลี่ยนเพื่อการสะสมนะครับผมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทางบ้านนะครับผมถ้าท่านใดได้ดูคลิปแล้วก็ รอฟังนะครับผมว่าผมอยากจะได้อะไรนะครับมาสะสมนะครับผม ผมอยากจะได้นะครับผมธนบัตรต่างประเทศนะครับผม3ฉบับด้วยกันนะครับผม ก็คือฉบับแรกนะครับผมเป็นธนบัตรประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วฉบับที่2นะครับผมเป็นธนบัตร ประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมแล้วฉบับที่3นะครับผมเป็นธนบัตร ประเทศโอมานนะครับผม ก็ถ้าท่านใดมีอยู่นะครับผม ถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนนะครับผม เพื่อเป็นการสะสมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ สอบถามมาได้เลยนะครับแต่นะครับผมมีวงเล็บนะครับผมเมื่อท่านดูคลิปจบแล้วนะครับผมถ้าท่านสนใจอยากจะแลกเปลี่ยนกับผมนะครับท่านต้องเร็วเลยนะครับผมเพราะว่า FC ที่ แถวบ้านผมก็เยอะนะครับผมที่ติดตามผมอยู่นะครับผมรวมถึง เพื่อนฝูงนะครับที่ชอบสะสมนะครับผมซึ่งผมก็ได้แลกเปลี่ยนกับเขาอยู่เป็นประจำนะครับผมเพราะว่าถ้าเขาได้ดูคลิปนะครับผมเขาอาจจะมาก่อนนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้อาจจะได้เปรียบนะครับผมแต่ที่ผมทำคลิปขึ้นมาในคลิปนี้ก็เพราะว่าเป็นอีกช่องทางเลือกหนึ่งนะครับผมเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้เข้ามาแลกเปลี่ยนด้วยนะครับผมในกรณีที่ FC อยู่แถวบ้านผมนะครับ หรือว่าเพื่อนฝูงผมนะครับผม ไม่มีตรงกับที่ผมจะอยากได้นะครับผม ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่ออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม อาจจะมีแล้วก็สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนกับผมเพื่อเป็นการสะสมนะครับ ก็จะได้เหรียญนะครับผมชนิดราคา 1 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2529 ช่อฟ้าสั้นนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับผม ก็ได้พร้อมตลับนะครับผมผมใส่ตลับไว้เลยนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมดูคลิปจบแล้วก็รีบเลยนะครับผมในกรณีนะครับผมที่ผมได้ แลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ถ้าท่านได้คอมเมนต์มานะครับผมผมขออนุญาตตอบแค่คนแรกนะครับผมที่คอมเมนต์มาเพื่อจะสนใจแลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านต่อไปนะครับผมอยากจะรู้ว่าผมได้แลกเปลี่ยนไปแล้วหรือยังก็ให้อ่านดู การตอบกลับของผมที่คอมเมนต์ ท่านแรกนะครับผมเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่าบางทีก็ติด ภารกิจการงานที่รับผิดชอบอยู่นะครับผม ครับผมก็สรุปนะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมสำหรับคลิปแลกเปลี่ยนสะสมนะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะแลกเปลี่ยนตามที่ผมได้พูดไปนะครับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมอย่างเร็วเลยนะครับถ้าผมยังไม่ได้แลกให้กับใครไปแล้วก็ ค่อยคุยกันอีกทีนะครับผมสำหรับ EP ที่ 2 จะมีหรือเปล่าก็คอยติดตามชมนะครับผม ถ้ามีผมก็จะทำคลิปขึ้นเพื่อจะแลกเปลี่ยนสะสมนะครับผมสลับกับให้ความรู้ เรื่องเหรียญหรือธนบัตรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ